จากข่าวคนโลกแปดใบนะครับสำหรับผมมันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับผมนะครับ นั่นคือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เรียกว่า HPV HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสนะครับ ติดต่อกันได้ง่ายมากนะครับ ง่ายที่สุดง่ายกว่า HIV ด้วยซ้ำไปนะครับ ลักษณะการติดต่อของมันนะครับ ว่าถ้านิ้วนี้ของผมมีเชื้อ HPV อยู่นะครับ แล้วอีกนิ้วหนึ่งเนี่ยผมไปสัมผัสนะครับ เขาเรียกว่า skin to skin นะครับ โอกาสในการติดต่อเชื้อ HPV นะครับ มีถึง หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสัมผัสแบบนี้นะครับ มากกว่าเชื้อ HIV ที่ต้องสอดใส่เข้าไปเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ โอกาสในการติดต่อนะครับ เชื้อ HPV สูงกว่าเชื้อ HIV มากนะครับ ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องถ้าอยากได้ความคุ้มครองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ มีบริษัทเดียวเท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้บริษัท AIA ครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ ไบโอ โปรไฟล์นะครับ